สวัสดีครับ
นี่ค่ะ Final EP แล้วเดินทางมาถึง
ค่ะ
ตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นไงใจหายแน่นอนทุกคนใจหายเนาะเพราะมันอยู่กันมาแน่นานเลย
ใช่
เอาคุณแม่ก่อนเลย
ก็วันนี้เป็นวัน Final EP สำหรับ Pit Babe The Series ซีซั่น2นะคะ จากที่เราได้สนุกกันมาในซีซั่น1เนาะแล้วเราก็ยังรู้สึกติดใจอยากอยู่ด้วยกันต่อ เราก็เลยยื้อมา แต่งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะคะ <laughs> ในที่สุดแล้ววันนี้ก็มาถึงก็เป็นวันสุดท้ายของ Pit Babe The Series กันแล้ว ก็ถามใจหายไหมใจหายไหมคะ
หายไปนานละ
ก็ใจหายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับตัวละครทุกตัวใน Pit Babe มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ตั้งแต่เริ่มต้น อย่างพวกพี่ก็จะอยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่วันแรกของการที่แบบไปอ่านเจอ Pit Babe แล้วก็ชอบแล้วก็ไปขอซื้อมาทำแล้วก็มาคัดตัวเด็กๆมาจนอยู่กันมา2 ปีกว่าวันนี้ก็ผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบวันนี้มันจบแล้ว แต่ก็ไม่เศร้ามากค่ะ เพราะว่าก็ยังต้องรบราฆ่าฟันกับพวกมันไปอีกในโปรเจกต์อื่นๆกันต่อไป ตอนนี้ก็ยังรบราฆ่าฟันกันอยู่กับโปรเจกต์ต่อๆไปกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าโอกาสในการที่เราจะได้เห็นแบบ 13 คนเต็มๆแบบนี้บนเวทีก็คงเหลือไม่เยอะแล้ว วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของในประเทศไทยด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวก็ถ้าจะเหลือก็คงเป็นเรื่องการเดินทางไปงานแฟนมีตในประเทศต่างๆ ที่จะมีโอกาสได้รวมตัวกันแบบนี้อีก แต่ตอนนี้ก็เราก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานอื่นๆ ตามหน้าที่ของตัวเองกันแล้วค่ะ
พี่เอสนะคะ กับเพราะเราร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเราแสดงด้วย
อือฮึ
ไงคะกับน้อง
พี่ว่ามันคือช่วงเวลาที่ผ่านมา เราคิดว่าพวกเราทุกๆ คนทำเต็มที่แล้วล่ะครับ แล้วก็เรามีความสุขกับโปรเจกต์นี้เต็มที่แล้ว คือซีซั่น2ถือว่ามันเหนือความคาดหมายแล้ว มันเหมือนโบนัสสำหรับพวกเราทุกๆ คนด้วย ไม่เฉพาะแค่คนดูอะครับสำหรับแบบน้องๆทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนผูกพันแล้วก็คิดถึงความเป็น Pit Babe พอตอนที่เราประกาศว่าเราจะทำซีซั่น2ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเหมือนกับแค่ได้ทำก็น่าจะคุ้มแล้ว พี่เชื่อว่าน้องๆทุกๆ คนอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่มาส่งตัวละครกันเนาะแล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆ อีกครั้งหนึ่งในฐานะ Pit Babe Family อะไรเงี้ยครับ
เพราะในโซเชียลก็มีแอบแซวเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมีสามอีกไหม
อันนี้ตอบได้เลยเพราะน่าจะไม่แล้วล่ะค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
แล้วน้องๆนะคะรู้สึกไงบ้างพอเดินทางมาถึงสุดท้ายแล้ว
เอาเปิดจากไหนก่อนคะ
นี่น้องน้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก
สวัสดีครับ
อันนี้เล็กไป อันนี้เล็กไปเรา
อย่าสิ นี่คนนี้ตั้งหาก
อ๋อ
น้องเล็กอะ
น้องเล็ก
สวัสดีครับ ยังไง
ก็ อยู่กันมายาวนานมาก กับ2ซีซั่นนะครับ ก็ ทุกตัวละครก็มี ความสัมพันธ์รวมถึง นักแสดงทุกคนแล้วกันที่เรา อยู่รวมกันมาแบบ ยาวนานแล้วก็ ไม่อยากให้มันจบ แต่ก็ ซีซั่นสุดท้ายแล้ว
มันจบแล้ว
จบแล้ววันนี้
ไม่เราเรียกว่าเราแยกย้ายกันไปเติบโต แล้วเราจะกลับมารวมกันอย่างยิ่งใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วนะแม่
ไม่
เอาคุณลอง
หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันจะ
ตัวใหญ่
ในวันที่ไอ้ภูกลับมาเป็น CEO
กลับมารวมกันแบบตัวใหญ่กว่าเดิม
ผมงอกอ่ะ
อ่ะพี่เวฟค่ะ
ก็ เอาตรงใจหายครับเพราะว่ายังจำวันที่เรามายืนตรงนี้ได้ วัน EP แรกซีซั่นแรกอ่ะ
ซีซั่น
ก็เหมือนเป็น จุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่โลกของเขานะครับ ก็ ผมพยายามไม่พูดเยอะ <laughs> ผมไปไวมาก ก็พวกเราถือว่าเติบโตกันมา เป็นกลุ่มก้อนที่แข็งแรงมากแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก พอดีกว่าไป คนต่อไปดีกว่าพี่สายเลย
เออ
เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ makeup อีกที่มันไหล
ก็
ใจหาย
ใจหาย ก็ใจหายแหละครับ ใจหายแล้วก็ทุกคนน่าจะความรู้สึกเดียวกันที่รู้สึกว่าวันนี้มันมาถึงวันนี้ที่วันสุดท้ายแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ มันก็คงเป็นความรู้สึกที่เวลาเรามองย้อนกลับไป มันก็จะเป็นผลงานที่พวกเราคงคิดถึงอยู่ตลอด เพราะว่ามันมีความผูกพันเป็นตัวละครที่พวกเราอยู่กับมันนานที่สุด น่าจะแบบว่า
3 ปีอะ
3 ปี
3 ปีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึก ใจหายแล้วก็คงคิดถึงบรรยากาศในกองที่ทำงานร่วมกันครับ
ครับผมก็จำได้แต่วันที่ 9 กุมภาครับ ตั้งแต่ cast บท Pit Babe กันมา แล้วผมได้ไปดูคลิปที่แบบแฟนคลับเขาตัดต่อว่าแบบแต่ละคนการเดินทางมันเป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกแบบ ก็คงต้องพูดใจหายอีกรอบ เพราะว่าเราอยู่กับตัวละครนี้มาแบบเกือบ 2-3 ปีทำให้ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละครนี้ แต่ผมก็หวังว่ามันไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆคนครับของแก๊ง Pit Babe ครับ
ก่อนที่จะไปที่คนอื่นสำหรับสองคนนี้อยากรู้ว่าตัวละครให้อะไรกับเราบ้าง มันทำให้เราเติบโตไปแค่ไหนหรือประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ปัญหาทำให้เราเติบโต
สำหรับผมอะผมตัวละครมันเปลี่ยนชีวิตผม ไปเลยครับ ตัวละครเจฟมันเหมือนทำให้ผมเติบโตขึ้นในฐานะการทำงานก็ตามหรือในฐานะการใช้ชีวิตครับ ผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้กับตัวละครเยอะมากครับ
พี่สายครับ
ก็เช่นกันครับบางมุมมอง บางอย่างที่ตัวละครแบบ ตัดสินใจหรือว่าคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนั้นไหมเราจะแบบตัดสินใจเหมือนที่ตัวละครเขาเลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าบางอย่างบาง เขาเรียกบางซีนก็ให้ ข้อคิดให้อะไรกับเราเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนความคิดในบางมุมของเรา
ของผมก็เอาจริง ชาลีกับผมเหมือนแบบ คล้ายๆกันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่เข้ามามันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างเหมือนแบบที่ชาลีเนี่ยเขาเข้าไปหาพี่เบ๊บไปแบบ ไปยืมรถ ซึ่งจนตอนนี้ก็ มาจนความจำเสื่อมอีกรอบแล้วก็คือมันเนื้อเรื่องมันมายาวไกลมาก โดยวันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องราวยาวกันขนาดนี้ก็ ระหว่างทางผมว่าระหว่างทางมันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ ทั้งของชาลีและของผมที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผ่านอะไรมากับ แก๊ง X Hunter แล้วก็ Red Racing นะครับนี่แล้วก็เคต้าด้วยอีกหนึ่ง <coughs> ใช่ไหม
เคต้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ K E อ๋อ E T A อ๋อ K K ไม่ใช่
ผิดหน่อย
ไอโอเซลคุณคิม นั่นแหละครับ
เรา
เราก็เลยมาเป็นแก๊งที่ มี คนมากมาย แล้วก็ดีใจที่วันนี้เราก็ได้มา ร่วมอยู่ด้วยกันในวันส่งลาครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับสู่นิยายกันทั้งหมดครับ
ของผมก็ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตเบบค่อนข้างคล้ายกับชีวิตผมก็มีผ่านเรื่องราวมาเยอะ แล้วก็ เขาก็เหมือนสู้อะไรมาด้วย แล้วก็ พอมาถึง Pit Babe ที่ผมได้รับโอกาสก็เหมือนเป็น EP 13 ของซีซั่น2นะครับ วันนี้จะจบด้วย Happy Ending แล้วก็เหมือนชีวิตผมที่ได้เกิดใหม่ ทำไมมัน เดี๋ยว voice มาได้ไหม
อ่ะคนอื่นๆค่ะ
คนอื่นค่ะ
สลับขึ้นมาเลย
อ่ะพี่ปิงนัทอ่ะปิงนัทอ่ะ
โอ้โห
ครับ อะไรเนาะ ก็รู้สึกว่าได้ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาอย่างดีแล้วครับ ก็หลังจากนี้ก็คืออยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดไปว่าครั้งหนึ่งเคยได้รับบทคุณพีทได้เล่นซีรีส์ Pit Babe The Series ครั้งแรกในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงขอบคุณครับ
ก็ใจหายเหมือนทุกๆคนแหละครับ แต่ว่าอีกหนึ่งความรู้สึกหนึ่งก็คือจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะแบบเราไม่รู้ว่าแบบ EP สุดท้ายที่พวกเราแบบตั้งใจจะแบบถ่ายทอดออกไปอะคนดูจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นเหมือนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ผมกับฟิวเป็น
นะคะ
ครับผม
ไม่อยากให้น้องพูด
เอาอยากให้นัทจริง
ตัวละคร
อ๋อตัวละครอะไร
ให้อะไร
จริงๆก็เป็น คือสำหรับนัทอะก็จะเป็น เหมือนตั้งแต่ซีซั่น1กับซีซั่น2อะก็จะเป็นอีกคนละตัวละครกันเนาะสำหรับคริสเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ในแง่มุมของแบบ ความ ตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะด้วยตอนที่เรา work แล้วแบบตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่ามีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาแบบ ไม่สนใจอะไรแล้วก็ตั้งใจเพื่อให้ถึง ทำทุกอย่างเพื่อให้ถึงเป้าหมายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ตรงนี้มาปรับใช้ด้วยถึงแม้จะมีเรื่องแบบความรักอะไรเข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยววันนี้ก็อยากจะให้รอติดตามครับว่าความรักแบบว่า sex partner จะจบลงอย่างไร
ใช
ดีหรื่อร้ายหรือไปต่อ
ความรักจะทำให้เราหวั่นไหวหรือเปล่าหรือเราอยากจะยัง
เออ มีหลุดแบบว่า
แน่วแน่อยู่เหมือนเดิม
เอออ่ะพี่พิงครับ
ครับ สำหรับผมคุณพีทก็อยู่ด้วยกันมา2 ปี3 ปีเหมือนกับทุกๆคนก็อยากจะขอบคุณเขาที่ทำให้ผมได้แบบพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นในฐานะนักแสดงแล้วก็ในชีวิตจริงผมก็ได้เรียนรู้การเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ
อ่าเป็นกาฟิล
ต่อไป เรารู้สึกวันนี้ครับ
อ่า
ความรู้สึกก็ครับก็เหมือนทุกๆคนแหละครับใจหายแล้วก็ เราร่วมเดินทางกันมา2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายจริงๆหรอที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่นิยายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า มันคงมีหลายมวลความรู้สึกที่มัน อาจจะ
โอ
อืม้
ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น
ยัง มันอาจจะแบบ
ใจเย็นนะ
ใจเย็น มันอาจจะคงคิดถึง ทุกคนในกองอะไรเงี้ยรวมถึงทีมงานที่ร่วมกันเดินทางมาสู่ EP สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอแล้วกันอย่างที่เราได้ตั้งใจทำงานไปอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้เฝ้ารอกับผลงานที่ทุกคนทีมงานแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆแล้วก็ความตั้งใจนี้ มันจะออกสู่สายตาทุกคนอย่างภาคภูมิใจแน่นอน
ครับผมสำหรับผมก็รู้ เอาจริงรู้สึกเศร้านะที่วันนี้ต้องมาส่งตัวละครแบบกลับสู่นิยายจริงๆแล้วก็ไม่มีต่อแล้ว ก็เลย เอาจริงก็ดีใจที่ตัวละครเนี่ยได้ไปเติบโตในแบบของเขาในโลกของ
อืม
Pit Babe ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ อยากดีใจกับเขาด้วยแหละว่าแบบ ถ้าไม่มีพวก ตัวละครทุกตัววันนี้ใน Pit Babe เงี้ยก็คงไม่มี Pit Babe มาจนมันถึงวันนี้ครับ
อืม
เราเขาให้อะไรกับเราบ้าง
ใช่ครับ ให้อะไรเหรอคิมก็เป็นตัวละครที่เอาจริงไปอยู่ทั้งทีม Red Racing ทีมไม่ดีมาก่อนแล้วก็มาอยู่ทีม X Hunter ซึ่ง เป้าหมายของเขาก็ คงชัดเจนอยู่เสมอก็คือเป็นนักแข่งก็คือเป็น number one อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มาปรับใช้ในชีวิตจริงก็คือเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของ การแสดงหรือว่าในเรื่องของการบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราควรตั้ง goal แบบ short term long term อะไรอย่างเงี้ยขอควรที่จะ เอามาปรับใช้ในตัวละครของคิมแล้วก็ชีวิตจริงของผมครับ
ครับของผมก็ สำหรับตัวเคียงตาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนสะท้อนตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงนะครับเพราะว่า อย่างที่พี่ชอตพี่เอสได้บอกไปตอนแรกว่า ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันสร้างมาจากตัวนักแสดงจริงๆที่แบบว่าควบคู่กันไป ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราได้มองกระจกอีกบานหนึ่งที่ได้แสดงตัวตนของเราออกมาว่าจริงๆแล้วเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้นะแบบ หรือว่านิสัยที่เราแบบไม่เคยรู้ว่าตัวเองหรือว่าไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นยังไงครับก็ได้รู้แบบได้เรียนรู้จากตัวละคร
ครับ
พี่ไมเคิลน้องแพน
ครับ Yeah.
โอ้ sorry ครับ sorry ครับกล้ามใหญ่ไปหน่อยครับผม
โอ้ยโห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาแล้ว
เมื่อกี้เห็นเพื่อนๆดูดึงเศร้าผมดึงขึ้นหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีครับ <laughs> โอเคครับโอเค EP สุดท้ายแล้วสำหรับผมครับก็จริงๆก็เหมือนที่เพื่อนๆได้พูดไปนะครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันแล้วก็แต่ว่า ต้องบอกว่าผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ร่วมประจนภัยไปกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับกับพี่เอสพี่ชอตกับทีมงานทุกคนนะครับก็รู้สึก ผมได้พูดตลอดเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เข้ามาในโปรเจกต์เนี้ยคือผม happy ในวันแรกแล้วก็จนกระทั่งวันนี้แม้ว่ามันจะจบลงผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเศร้าใจอะไรนะครับผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่แรก ผมรู้สึกว่าไอ้ความสุขที่ผมเก็บมา2ปีกว่าๆ2ปีครึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ worth it มันคุ้มค่าแล้วครับผมก็เลยว่าผม happy ดีครับ
ส่วนท็อปก็ น่าจะรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกๆคนนะครับเพราะว่าพวกเราก็อยู่กับโปรเจกต์นี้มา 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยก็คือเหมือนพวกเราอยู่กันตั้งแต่ Boy Journey 1มาตั้งแต่แบบร่วมกัน cast อะไรเงี้ยครับคือรู้จักกันตั้งแต่แรกๆเลยคือวันนี้มันเป็น EP สุดท้ายก็จริงแต่ว่าพวกเราก็คือ ก็ยังคงเป็น Pit Babe อะครับเพราะว่า พวกเราก็คงมีความทรงจำที่แบบทำร่วมกัน ก็ ถ้ามันนานไปแล้วพวกเราก็แบบจะคิดถึงตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ วันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เล่นตัวละครนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็ทุกคนก็มีเรื่องที่ต้องไปเล่นแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงพวกเราก็คือ Pit Babe ครับ อย่า อย่า
ตัวละค ก็ได้ค่ะให้อะไร
ครับตัวละครนะครับของตัวท็อปโซนิกก็คือแรกๆอ่ะก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของท็อปเลยอะไรเงี้ยครับอยู่ที่เป็นเรื่องแรกในวงการบันเทิง ก็ครั้งแรกท็อปก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องเล่นหรือว่าแสดงยังไง แรก ๆ คือท็อปเป็นคนที่แบบตื่นเต้นง่ายอะไรเงี้ยก็คือพูดโลกพูดลนแบบพูดเร็วในบทในซีนอะไรเงี้ยครับคือหลังๆก็พอมาซีซั่น2ก็แบบมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นครับผม <laughs> ก็คือมีการแบบพูดช้าลงบ้างครับก็มีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแบบประสบการณ์เราก็มีมากขึ้นจากตอนแรกอะไรเงี้ยครับ
ไมเคิลครับ บทนอตก็ผมก็เป็นบทหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ ผมคิดว่า นอตด้วยความที่นิสัยนอตมันเป็นคนแบบมีความเป็นเด็ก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 อะครับแบบว่าผมว่าการที่ผมได้อยู่กับ character นี้มันทำให้ผมได้กลับไปเป็นเด็ก อีกครั้งแล้วคือผมรู้สึกว่าการเป็นเด็กมันมีความสุขได้ง่าย มันทำให้ผมยิ้มง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาที่เราอยู่ในบทนี้ระยะเวลา 2 ปีกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่มีความสุขได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณบทนอตที่ทำให้ผมได้สัมผัส ความปัญญาความเอ๋อความบ้องอะไรเงี้ยอีกอะไรเงี้ยครับมันก็ดีครับ
ค่ะ ป๊อปลีค่ะ
ครับ มิวด้วยไหม
อ่ะไปป๊อปลีมิว พวกแก๊งไม่มีคู่
ครับ ไม่มีคู่ แต่ก็มีหัวใจนะครับ
น่าแซวแรงอ่ะ
อันน่ะเดี๋ยวจะพยายามหาคู่
ครับก็ วันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายของ Pit Babe นะครับ ก็ ผมว่างานเลี้ยงมันก็มีวันเลิกลาแหละ ก็อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ให้ดีที่สุดแล้วกัน แล้วก็ ผมคิดว่าทุกคนก็เติบโตไปอย่างที่พี่ๆทุกคนพูด แล้วผมว่า ทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์กับตัวเรา แล้วก็ผมว่ามันดีที่สุดกับพวกเราแล้วที่เราได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ครับ
อ่ะครับ ก็รู้สึก ภูมิใจมากกว่าที่ได้เล่นตัวบทดีนี้ ซึ่งต้องบอกว่าการที่เราได้เล่นบทดี แล้วก็อยู่ในแก๊ง Pit Babe เนี่ยก็มีความรู้สึกดีใจถามว่าปลื้มมากไหมปลื้มมากที่ได้เรียนรู้จากหลาย ๆ คนเพราะแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยต่างกัน เราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน เราเครียดด้วยกัน เรามีความสุขด้วยกัน เราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความใจหายแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่ามันอาจจะอยู่ใน ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์ใน memory ความทรงจำดีๆของเราอะ
โอ้ฮาร์ดแวร์
ครับ
เป็นแบบย้อนยุค
ความจุเท่าไหร่ครับฮาร์ดดิสความจุเท่าไหร่
USB
ครับ
8พอ
8 กิก
8 กิกพอ
ฮาร์ดแวร์
อ่ะต่อต่อ
อ่ะ
ครับ
มิวก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Pit Babe คือสำหรับมิวเนี่ย Pit Babe ไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องหนึ่งอะครับ เหมือน Pit Babe ให้ทั้ง พี่น้อง เหมือนด้วยความที่มิวเป็นลูกคนเดียวด้วยแหละ แล้วพอมิวมาอยู่ท่ามกลางพี่ๆน้องๆทั้ง 12 คน ก็เหมือนได้เจอครอบครัวใหม่ที่มีความสุขมากครับ ครับผม
ตัวละคร
ตัวละครวิลลี่เหรอครับ
ผมรู้สึกว่าตัวละครวิลลี่นี่ให้ความกล้ากับมิว ใช่ครับ เพราะผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีความกล้ามากเท่าตัวเขาอะครับ เหมือนพอได้มาอยู่กับเขาก็รู้สึกว่า เหมือน หามุมนี้เพิ่มให้ตัวเองได้ครับ ครับผม
ก็ ตัวละครดีนสอนให้ลีรู้จักคำว่าหนักแน่นกับเป้าหมาย คือมองว่าคือซีซั่นแรกกับซีซั่น2มันมีความแบบ เป้าหมายต่างกันอย่างซีซั่น2เนี่ยเป้าหมายก็คือต้องหนักแน่นกับสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็อย่างซีซั่นแรกก็คงให้ข้อคิดตรงที่ว่าแคร์คนรอบข้างให้มากขึ้น ไม่ใช่แคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า ครับ
คมหมดเลย
นี่ตัวละครให้แล้ว นี่ตัวละครให้แล้วนะ
เอาก็มันจริงๆอ่ะ
อยากแซวดี
ไปเร็วเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อย่าขัด
เริ่ม introvert ละ
วินเนอร์
พี่วินเนอร์
ครับของวินเนอร์ผมว่าไม่มีครับผมพูดเล่น ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมว่าตัวละครวินเนอร์ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันก็เป็น เด็กคนหนึ่งที่มันใช้ชีวิตแบบโลดโผนแล้วกัน แล้วมันก็ไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันให้กับผมก็คือ โดย base ผมแล้วผมไม่ได้เป็นคนร่าเริงอย่างนั้น ผมไม่ได้เป็นคนดีด ผมไม่ได้เป็นคนมี energy มากๆเลย ก็ ขอบคุณวินเนอร์มากๆที่ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมแล้วกัน จากเด็กที่ เคยเกือบจะแบบ จุดดิ่งของชีวิต ก็ รู้สึกมันก็มาเพิ่มสีสันให้กับชีวิตมากๆครับ ครับ
อ้าว
เหลืออีกคนนึงครับ
เหลือป่าเอส
อ้าว
ครับ โทนี่
คุณโทนี่
ตัวละครนี้ให้อะไรกับคุณครับ
ตัวละครนี้
สองตัวละครครับ
นี่คือหลอกตายละ โทนี่เหรอ โทนี่จะให้อะไรใครได้ โทนี่เหรอ สำหรับพี่อะโทนี่เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้แบบ มีแง่มุมมองอะไรที่มันดีๆ หรือเป็นประโยชน์เนาะแต่ว่า <laughs> มันไม่ได้มีในมุมนั้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็นแบบ เป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่างของเรื่องราวละกัน เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่โทนี่ให้แต่ว่า สำหรับพี่อะ โทนี่ทำให้ โอเค ก็โทนี่ทำให้พี่ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้ง
วัน นี้จะรอดกันไหมวะ
ครับก็ได้กลับมาทำอะไรที่เคยทำอีกครั้งหนึ่งทั้งที่คิดว่าแบบ คงไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่สำคัญ Pit Babe คงทำให้พี่รู้สึกว่า พี่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เราได้เรียนรู้ ความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งอะ พี่อาจจะมีแค่ ครอบครัว เพื่อนร่วมงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็น อีกรูปแบบหนึ่ง ก็ ดีครับ
อาจจะมีที่ร่วมกับ
ฮึบ
ฮึบไม่จบ
ฮึบจบเถอะ อ้าว
มาแล้วก็ไม่บอกเลย
ปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์ปลอมตัว
สวัสดีครับปีเตอร์มาปลอม
เชิญค่ะ
มาเลยครับ
ทำไมดีครับ
นวลหน่อยดิพี่
ช่วงนี้ต้องปลอมตัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
กับความสำเร็จ2ซีซั่นเลย มีอะไรอยากแบบบอกถึง คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆไหม
บอกโอ้โห <laughs> บอก บอกงี้ก็ได้ครับ คือ ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ทำซีรีส์วายเรื่องแรก กับคนที่เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีความตั้งใจกับมันมากๆอย่างพี่ชอตหรือทั้งทีมเนี่ยครับ โดยการที่ผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนนี่แหละในการทำซีรีส์วายเพราะผมก็ไม่เคยทำเนี่ยครับ แล้วก็ เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างเลยครับ รวมถึง เรียนรู้เรื่องการทำซีรีส์วายเรียนรู้การทำกับนักแสดงใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้ที่จะ คิด ไปกับทีมว่าเอ๊ะมันจะเป็นทางไหนดีเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ มีโอกาสได้ทำซีนรถด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นใช่ไหมอยู่ๆใครจะให้คนมาทำอยู่ๆให้ผู้กำกับมาทำหนังรถแข่งได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ง่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมได้ทำ หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำเลยแล้วก็สนุกมากครับ
หลังจากนี้ก็พร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำ
กำลังเป็นอย่างนั้น
ทำอยู่ ทำอยู่
กำลังผีอยู่ครับ ครับ
พี่สอดค่ะบอกน้องๆหน่อยความตั้งใจของเขาค่ะมีอะไรอยาก
ช็อตนี้แหละแม่ช็อตนี้แหละ
สุดท้ายก่อนที่จะให้ spoil ซีรีส์
ทำ
ไมต้องเป็นพี่ล่ะ
ทุกคนเตรียมฮึบ
ไม่เอาดิ อะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
มีอะไรอยากบอกน้องๆไหมคะ
มีอะไรอยากบอกเหรอคะ
คำถามปลายเปิด
ฮะ
คำถามปลายเปิด
เปิดก๊อก
ก็แปลกดีค่ะที่ไม่เคยคิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งจะมีแบบ ลูกชายตัวโตๆทีเดียวถึง13คน แบบนี้ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา ก็ ครบรส มีทุกอย่างนะ มีโกรธมีโมโห <laughs> มีห้องเย็นมีด่ากันมีซาบซึ้งน้ำตาไหลประทับใจชื่นชมพวกมันมีแบบครบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ในช่วงวัยหนึ่งซึ่งเราอาจจะทำอะไรมาเยอะมากจนคิดว่าแบบ ทำมาหมดแล้วอะไม่น่าจะมีอะไรที่อยากจะทำอีกอะไรเงี้ยแล้วอยู่วันหนึ่งก็
ฮึบ
ค่ะ จบ
ตัดหมดเลย
จบง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมอยู่วันหนึ่งก็มีโอกาสค่ะที่ได้มาเจอกับ สิ่งเหล่านี้แล้วก็งานใหม่ๆที่ตื่นเต้น Pit Babe เป็นอะไรที่พวกเราตื่นเต้นมากเพราะว่าซีรีส์วายเรื่องแรกใช่แล้วซีรีส์รถแข่งเรื่องแรก ได้ทำงานกับ พวกนี้เป็นเรื่องแรกทำงานกับพี่เตอร์มันเป็นอะไรที่แบบแรกๆไปหมดเลยจนทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วเรายังไม่แก่เว้ย เรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบลุกขึ้นแบบรู้สึกแบบมีชีวิตชีวากับชีวิตมากขึ้นถ้าเกิดบอกว่าใจพูดอะไรกับไอ้พวกนี้ก็ต้องบอกว่าพวกแกเก่งมาก
เดี๋ยวมันจะดี
บอกว่า
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
จำไว้นะ
จำไว้นะพูดแล้วนะ
ค่ะ
ดาว
spoil กันหน่อยละกัน EP สุดท้ายค่ะ
spoil EP สุดท้ายพี่เอ็นแล้วกันค่ะ
เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
Happy ending ครับ
ก็คืออมยิ้ม
ให้มันรู้ๆกันไปเลยและ
คือ
และ happy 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 ไม่ใช่ happy เฉยๆ
คือ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการสร้างซีรีส์อะครับมันก็คงเป็นเรื่องของ สร้างสรรค์งานให้ทุกคนคนดูของเรามีความสุขอะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า ในตอนสุดท้ายของ Pit Babe สิ่งที่เราอยากจะมอบให้ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่แบบติดตามพวกน้องๆมาตลอดแบบเกือบ3ปีอะไรเงี้ยพี่ว่า อันนี้คือของขวัญจากพวกเรา มันก็จะ มีซีนที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้ชมในโรงหนังวันนี้เป็นคนกลุ่มแรกนะครับ มีความสุขรวมไปถึงแบบ ทุกๆคนที่จะได้ชมในคืนนี้ นะครับก็ พี่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีนนั้นมันคือความสุขที่ทุกๆตัวละครเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนที่เรากำลังถ่ายทำกันมาแล้วพี่คิดว่า มันจบแบบอื่นไม่ได้แล้ว ครับ
ทุกคนได้รู้ว่า happy
สบายใจแล้วนะคะ
นอกจากนี้เดี๋ยวน้องๆแต่ละคนก็จะมีผลงานให้ได้ติดตามกันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวถามแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่
ถามแบบนี้เดี๋ยวมันบีบคอพี่
ไม่ที่
มีแน่นอน
แน่เดี๋ยววันศุกร์หน้าค่ะก็จะมีทีมหนึ่งที่เป็นแบบฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
ออกสตาร์ทอีกครั้ง
ก็จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็สิงสาราตายก็จะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวในปีหน้าตอนนี้เราก็ยังกำลังทำงานของปีหน้ากันอยู่ก็เดี๋ยวก็คงจะรู้กันว่าปีหน้ามีอะไรบ้าง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ